หมัดต่อหมัดช็อตต่อช็อตฟาดกันรัวๆเลยค่ะ ระหว่างกูรูหมอลำดังกับเลดี้กาก้าหรือที่ชาวเน็ตให้ฉายาว่าหมาดำนั่นเอง ซึ่งกูรูหมอลำดังคนนี้บอกว่า เอฟ ซี โตเกียวปสดทำเอานะคะ เลดี้กาก้าท่านนี้เดือดเข้ามาคอมเมนต์เลยทีเดียว ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ กูรูหมอลำดังท่านนี้เคยออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นดราม่าของหมอลำซิ่งชื่อดังนั่นก็คือคุณแพรวพราวแสงทอง ที่กูรูหมอลำคนนี้บอกว่า โอเค แพรวพราวแสงทองเนี่ยมีประเด็นกับอดีตสามีและทำให้เลิกลากันไป ตอนนั้นเขาก็โอเคเขาผิด เป็นฝ่ายผิดและยอมรับผิด และเขาก็ได้รับผลจากสิ่งที่เขาทำไปแล้ว แต่ทำไมเลิกลากันไปเป็นปีๆแล้วเนี่ยยังไม่จบไม่สิ้นสักที ยังถูกตามแซะตามด่าไม่เลิก บางทีเนี่ยก็ด่าเกินเหตุ ด่าเกินงาม ด่าเกินควร เป็นแบบนี้เนี่ยปสดหรือเปล่า ซึ่งคนเรามันผิดอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงจะต้องถูกด่า ถูกแซะ ถูกขุดขนาดนี้ แต่ก็ว่าแหละมันก็มีแค่คนคนหนึ่งหรือว่าบุคคลกลุ่มกลุ่มหนึ่งแค่นั้นเองที่ทำพฤติกรรมแบบนี้ทางด้านนะคะ เลดี้กาก้า ที่ถูกมองว่าเป็นบุคคลคนนั้นก็ไม่ทนนะคะ ออกมาเคลื่อนไหวบอกว่าเนี่ยด้อยค่าศิลปินที่เขารัก เขาออกมาปกป้องตนเอง ที่เขาตามด่าตามแซะแพรวพราวแสงทองเขาออกมาปกป้องตัวเอง ว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องคะอ่ะมาฟังทางบทความที่นะคะ อาจารย์สัญชัยทอล์กนะคะ กูรูหมอลำดังเนี่ยได้โพสต์เอาไว้แบบนี้ เพราะว่าตั้งแต่เขาเนี่ยแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับแพรวพราวแสงทอง ว่าเนี่ยตามด่าตามแซะไม่เลิกไม่จบ ทำไมต้องถูกด่าขนาดนี้ ทางด้านนะคะ คู่กรณีก็เนี่ยแหละหมัดต่อหมัดช็อตต่อช็อตอัดคลิปต่อว่าทางด้านคุณสัญชัย แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์เพจของคุณสัญชัยอีกด้วย ซึ่งคุณสัญชัยก็ชี้แจงเอาไว้แบบนี้ทุกคน เลดี้กาก้ารักศิลปินผมเข้าใจนะครับ เลดี้กาก้าไม่ผิดที่ออกมาปกป้องศิลปินที่เรารัก แต่ผมมองว่าขั้นกว่าการปกป้องคือการช่วยศิลปินแก้ไขปัญหา ไม่ใช่การกอดปัญหาไว้กับตัวศิลปิน สเต็ปแรกปล่อยวางก่อนครับ อะไรผ่านได้ผ่าน อะไรยอมได้ยอม จะเอาแบบให้ได้ดั่งใจร้อยเปอร์เซ็นต์ มันยากครับ อาจจะต้องเอ่อเป็นฝ่ายยอมบ้าง แม้ว่าจะเป็นประเด็นนั้นเราจะคิดว่าเราถูก แม้นาทีนี้เราจะไม่ชอบการกระทำหรือพฤติกรรมฝ่ายหญิง เราก็ถอยห่างจากเขาครับ อย่าไปสนับสนุนนั่นเอง เพราะอย่าลืมว่า กาลครั้งหนึ่งเขาสองคนก็เคยมอบความสุขให้เราเนาะ พยบโดนไหม โดนเหมือนกันครับ แต่ผมไม่อยากให้เราไปโฟกัสว่าใครโดนอะไรแล้วจะแก้แค้นแบบไหน จะสง่างามกว่าไหม ถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองเป็นอีกแบบ ตอนนี้ผมว่า Lady Gaga และแฟนๆโตเกียวเลือกได้นะ ว่าจะก้าวข้ามความขัดแย้ง และไปเสพแต่เสียงเพลง เสียงดนตรี เสียงหัวเราะที่ผู้ใหญ่บ้านและน้องๆในค่ายโตเกียวมอบให้ หรือเราจะอยู่กับความขัดแย้งนี้ตลอดไป มันมีความสุขจริงๆเหรอครับ ทุกครั้งที่เราได้ด่าคนที่เราไม่ชอบมันสะใจจริงๆเหรอครับ เราชอบแบบนั้นจริงๆไหมครับ เราอยู่กับเรื่องนี้ตลอดไป ใช่หรือไม่ครับ ถ้าตอบว่าใช่ มีความสุขกับอะไรแบบนี้ก็คงไม่ห้ามครับ ความหมายของทางด้านอาจารย์สัญชัย หรือว่าคุณสัญชัยเนี่ยบอกว่า คือทั้งคู่เนี่ยก็เลิกลากันไปแล้วก็จบกันไปเนี่ยต่างฝ่ายต่างก็โดน แพรวพราวก็โดน บอสบิ๊กก็โดน เพราะ เอฟ ซี บางคนที่ไม่ยอมก็ยังแซะยังด่ายังว่ากัน เราไม่ผิดที่เรารักศิลปินแต่อยากให้เรามองผลงานมากกว่าเรื่องส่วนตัว และอย่างน้อยทั้งคู่เนี่ยก็เคยมอบความสุข มอบเสียงหัวเราะให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับ ไปโฟกัสที่ผลงานไปโฟกัสที่ความสุขจะดีกว่า ซึ่งทางด้าน Lady Gaga เข้ามาคอมเมนต์นะคะ จากคลิปคลิปนี้นะ เดี๋ยวสาวไอเปิดให้ฟัง
ยอมคักอยู่เด้พี่น้อง ยอมในความตามติดของยายเลดี้กาก้า and the gang ของนาง มันสิมีจักกี่คนเอา รถเขาบ่ล้างเฮือนเขาหกอีหยังสิ ก็ไปเอามาเป็นประเด็นนะครับ ถามว่าหลายบ่คือมันก็บ่หลายดอก Lady Gaga and the Gang นะถ้าเขาเทียบเป็นอัตราส่วนเพราะว่า เอฟ ซี โตเกียวเนี่ย เขาเยอะนะ เขามีเป็นล้าน ถ้าว่าร้อยคนเนี่ย มีซุ้มประสาทแดกเป็นบ้าเป็นบอก็ให้ร้อยละหนึ่งล่ะร้อยคนจะมีอยู่คนหนึ่งประสาทแดกเป็นบ้าเป็นบอพันคนก็จะมีสิบบ่เทียบหมื่นหนึ่งก็สิมีร้อยแสนหนึ่งก็สิมีพันล้านหนึ่งก็สิมีอยู่วังหมื่น เอฟ ซี โตเกียวอันประสาทแดกเป็นบ้าเป็นบอนะนะครับ อีกเก้าแสนกว่าเขาเจ้าโอ้ย เอฟ ซี นำดีครับ เพิ่นบ่ได้ประสาทแดกดอก มีส่วนหน่อย เพราะฉะนั้นเขาอย่าไปซีเรียสกับคนส่วนน้อยนะครับ คนด้ามหมื่นนะอีกเป็นแสนเป็นล้านนะ เอฟ ซี เขาเจ้านะมีเหตุมีผลบ่ได้ประสาทแดกจังซี่ดอกนะครับ คือถ้าคุณจะคลั่งจริยธรรมขนาดนั้นนะนะ คุณนึกดูดีๆนะ ว่าการกระทำของพวกคุณนะมันผิดศีลข้อใดแน่ แต่ละโพสต์แต่ละเม่นนะข้อหนึ่งกับเบียดเบียน แม่นบ่เบียดเบียนหมู่พวก ข้อสี่อีกบ่แม่นแต่ขี้ตั๋วพูดปดได้ข้อสี่น่ะถ้าจะคั่งจริยธรรมอีหลีเนี่ย ก็พากันไปศึกษาเนี่ยโอ้มันเป็นกรรมเป็นเวรเด้ครับ อันนี้ที่จริงก็บ่กล้าไปไปบอกไปสอนผู้ใดดอกเรื่องจริยธรรมครอบเจ้าของก็ บ่ได้เต็มร้อย นะครับ เป็นบาปเป็นกรรมอีหลีเด้ นะเดอะแก๊งเนี่ยอืม สาธุขอให้ บ่ตกกับโตเจ้าของก็ตกกับคนใกล้ตัวนี่เด้อซุมเฮ็ดบาปเฮ็ดกรรมให้หมู่ให้พวก
นั่นล่ะค่ะ Lady Gaga ก็เข้ามาคอมเมนต์เพจของคุณสัญชัยทันที แลกหมัดต่อหมัด บอกเอาไว้แบบนี้ว่า แล้วผยบเนี่ยไม่เรียกถูกรังแกเหรอคะ คุณบอกว่าฉันไม่ควรไปรังแกเขา แต่เขารังแกคนอื่นได้เหรอคะ การที่ฉันออกมาปกป้องใครมันคือสิทธิ์ของฉัน ฉันจะถูกฟ้องก็คือ อาจจะพิมพ์ว่าตัวไหมครัวเนี่ย ตัวฉันที่รับผิดชอบ ตัวเองค่ะ เพราะเลือกมาแบบนี้ ฉันอยู่ในทุกๆช่วงเวลาที่ผยบถูกลุม ถูกรังแก ฉันสงสารเด็กน้อยคนหนึ่งที่ต้องออกมาเจออะไรแบบนี้ ถึงไม่ใช่ครอบครัวแต่มันคือความรักเมตตาที่มอบให้ศิลปิน เอฟ ซี โตเกียวที่เหนียวแน่นเพราะเขารักติดตามเด็กคนนี้ ตั้งแต่อยู่ฟินแลนด์เห็นพฤติกรรม การกระทำความซื่อสัตย์ความขยันที่เขามี คนถึงรักและ support มากขนาดนี้ คนที่เขาเป็น เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านจริงๆ เขาจะรักที่ตัวผู้ใหญ่บ้าน ต่อให้ใครมาปั่นแค่ไหน ก็ไม่สำเร็จหรอกค่ะ เพราะ เอฟ ซี โตเกียวคิดได้ไม่ต้องมีใครมาจูงค่ะ ด้านอาจารย์สัญชัยก็รีบตอบนะคะ Lady Gaga ทันทีบอกว่าเรื่องระหว่างสองคนให้เขาเคลียร์กันเองดีกว่าครับ หลายคู่มันอาจจะจบง่ายๆ แต่หลายคู่มันซับซ้อน หลายคู่อาจจะคุยกันดีๆจบ แต่หลายคู่ก็อาจมีปากเสียงกัน หากให้เขาเคลียร์กันเองยังไงก็จบ กลับกันถ้ามีคนนอกคอยเติมไฟแบบนี้มันยิ่งทำให้จบยาก ถ้าเรารักศิลปินของเราจริง เราต้องช่วยทำให้เรื่องนี้จบ เขาจะได้ใช้ชีวิตเดินหน้าแบบสบายใจไม่สาดน้ำมันเข้ากองไฟแบบนี้ อันนี้ก็เห็นด้วยกับทางด้าน คุณสัญชัยเนาะพี่น้องค่ะ ก็คือเรื่องนี้ก็ อย่างที่ว่าแหละ ให้มองที่ผลงานซะมากกว่า อย่างที่แกบอกว่า เอฟ ซี โตเกียวอ่ะเยอะมากจริงๆ คนที่เขารักแล้วก็คอยสนับสนุนสร้างสรรค์แต่เรื่องดีๆก็เยอะ โฟกัสเรื่องนี้ดีกว่า โฟกัสเรื่องความสุขเสียงเพลงที่ศิลปินโตเกียวที่บอสบิ๊กมอบให้ดีกว่าไหม มาโฟกัสอะไรแบบนี้เนาะ ส่วน เอฟ ซี ทางด้านคุณแพรวเองก็โฟกัสในเรื่องของความสุข ตอนนี้เขาไปทัวร์ยุโรป แฮปปี้มีความสุขหวานฉ่ำ แบบนั้นจะดีกว่านะคะ ก็ฝากเรื่องนี้เอาไว้ให้จบกันสักทีสำหรับมื้อนี้สาวไอก็ขอจบประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้ พบพอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ